เชร็คและฟิโอนาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ได้ยินมาว่าพวกเขาอาจจะกำลังมีลูกด้วย ลาลิลูไปเยี่ยมหนองบึงแสนสบาย ในดินแดนที่ห่างไกลเพื่อไปเก็บข่าวมาแล้ว มาใช้ริบบิ้นสีทองนี้เพื่อทำชุดให้ฟิโอนากัน ร่างตัวตุ๊กตา และตัดชิ้นส่วนออกมา พวกขอบๆด้านข้าง และพวกเราก็ต้องพลิกด้านในออกด้านนอก และลองสวมชุดดู แต่ฟิโอนาต้องการแขนเสื้อยาวขึ้น ตกแต่งรอยตัดและเอวด้วยเส้นสีทองคำ วาดดีไซน์สีทองบนคอเซ็ต มาทำผมของเธอกัน หวีมันและถักเปียผม มัดริบบิ้นซาตินรอบๆตรงต้นและตรงปลายของเปียผม ระบายสีรองเท้าให้เข้ากับชุดสีเดรส ตกแต่งด้านข้างของรองเท้าด้วยกากเพชรสีทอง แม้แต่ซินเดอเรลล่ายังต้องอิจฉา พระอาทิตย์เริ่มตกลงแล้ว ฉันต้องซ่อนตัวแล้ว โอ้ไม่นะ พระอาทิตย์ตกดินแล้ว แสงอาทิตย์ส่องบนตัวฟิโอนาและเธอหลบไปซ่อนตัวในกระท่อมไม้ เพราะฟิโอนาตกอยู่ภายใต้คำสาปที่เลวร้าย ฟิโอนาเคยเป็นเจ้าหญิงแสนสวยในตอนเช้า แต่จะกลายร่างเป็นยักษ์ขีหลังอาทิตย์ตกดิน
Oh.
และตอนที่พระอาทิตย์ตกดิน ฟิโอนาก็พบว่าเธอกำลังตั้งท้องอยู่
Wow.
ผิวของฟิโอนากลายเป็นสีเขียว ดังนั้นเราต้องระบายคอและหน้าเธอเป็นสีเขียว ระบายมือด้วยนะ และอย่าลืมขาด้วยล่ะ ตัดหูจากกระดาษโฟม ทำพวกมันให้เป็นแบบนี้ และระบายพวกมันให้เข้ากับสีผิว หูพวกนี้ได้ยินเสียงทุกอย่าง แม้แต่เสียงกลีบดอกไม้หล่น พวกเราต้องเปลี่ยนเสื้อให้เธอด้วย คอเซ็ตอาจจะแน่นเกินไป ดังนั้นเราต้องการอะไรที่หลวมขึ้นอีก 1 2 3 ยักษ์น้อย3ตัว เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากเลยสำหรับเชร็คและฟิโอนาเติมพื้นผิวด้วยดินปั้น แต่งแต้มครั้งสุดท้ายโดยใช้เครื่องมือปั้นดิน และอันแรกก็เสร็จแล้ว และตอนนี้พวกเราก็มียักษ์น้อย3ตัวแล้ว ระบายทั่วใบหน้า หู และทั่วทั้งตัวด้วยสีอะคริลิก ทำแบบเดียวกันให้ลูกน้อยคนที่2 ยักษ์คนที่3เป็นแบบเดียวกับ2ตัวอื่น เขียวหมดเลย ระบายส่วนขาวของดวงตา แฮ่ฉันดูเหมือนผีไหม เด็กสาวมีตาสีฟ้า และพวกเด็กชายมีตาสีน้ำตาล วาดรอยกระเล็กๆ และเติมแก้มให้เป็นสีแดงระเรื่อ เด็กแฝดสามพวกนี้เล่นกันสนุกเลยล่ะ ผมของทุกคนแตกต่างกัน เด็กสาวมีกระจุกผมบนหัวเธอแล้ว ตัดโบออกมาจากกระดาษโฟมให้เธอ ตกแต่งมันด้วยรอยจุดสีขาว พี่ชายคนหนึ่งของเธอมีผมยุ่งๆ ส่วนอีกคนยังไม่มีผมงอกออกมาเลย มาทำหนองบึงจากสลามกันเถอะ มันดูเหมือนโคลนเลย เทสลามลงบนหน้ากระท่อม มีหมอกลอยปกคลุมเหนือหนองบึง ยักษ์ตัวน้อยชอบเล่นน้ำในโคลนสีเขียว แถมสนุกยิ่งไปอีกเวลาเล่นกับฟองไปด้วย ที่รักช่วยดูลูกของเราให้หน่อยได้ไหม ฉันต้องไปร้านก่อนน่ะ แล้วก็ทิ้งลูกคนเดียวไม่ได้ด้วย ไม่มีปัญหา ฉันเก่งกับเด็กๆนะ ฉันสัญญาว่าจะไม่ละสายตาจากพวกเขาเลย โอเค เด็กๆ ทำตัวดีๆนะ ดูแลเด็ก3คนนี่ไม่เห็นยากตรงไหนเลยแฮะ ก่อนอื่น สาดโคลนเล่นกันในหนองบึง ทุกคนมีความสุขดี จากนั้นเธอก็เล่นชิงช้าได้ พวกเขาทั้ง3คนกำลังเล่นสนุกเลย โอเค 1 2คนที่3ล่ะ เธอหายไปไหน ยักษ์สาวน้อย พวกเราไม่ได้เล่นซ่อนแอบอยู่นะ ฉันทำลูกหายซะแล้ว ไม่นะ ฉันกลับมาแล้ว เป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างเรียบร้อยดีใช่ไหม คือว่า ฉันว่าฉันหาลูกสาวของเราไม่เจอเลยล่ะ เห็นไหม ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าละสายตาไปจากทั้ง3คนเลย โอ้ นั่นไงลูกของเรา โอ้ ฟิโอนา ฉันจะทำยังไงเนี่ยถ้าไม่มีเธอ มาทำผ้าอ้อมให้ลูกน้อยกัน พับแผ่นกระดาษแข็งครึ่งหนึ่ง และตัดชิ้นส่วนออกมา ทีนี้ลากเส้นลงบนชิ้นส่วนผ้า ผ้าอ้อม3ผืน พอสำหรับทุกคนแล้ว ติดเทปตีนตุ๊กแก ตกแต่งด้วยแมงมุมตัวน้อยๆ พวกเราจะเก็บผ้าอ้อมไว้ในกล่องพลาสติกแสนสบาย เชร็คมีหน้าที่สำคัญวันนี้ เป็นครั้งแรกเลยที่เขาได้เปลี่ยนผ้าอ้อม อย่ากังวลไป ก่อนอื่นฉันต้องเอากล่องผ้าอ้อมมาตรงนี้ เสร็จแล้ว ทีนี้ฉันก็ต้องติดพวกมันให้ได้ ฟิวทำได้แล้ว ใครเป็นพ่อที่เจ๋งที่สุดนะเหรอ ฉันเอง ตัดชุดออกมา3ชุดจากผ้าสีขาว สวมมันลงไป ทุกคนมีชุดที่แตกต่างกัน เด็กผู้ชายมีชุดที่ตกแต่งด้วยผ้ากระสอบ และเด็กผู้หญิงมีชุดเดรสยาวถึงพื้นจากตุ๊กตา LOL วาดดีไซน์ด้วยสีอะคริลิก เติมลูกปัดรูปเห็ด ทำเปลจากกิ่งไม้ ทำ2ชิ้นแบบนี้ เติมฐานรองแนวตั้ง และชิ้นที่2เข้ากับมัน เติมขา4ขา เปลนี้จะไกวไปมาบนกิ่งโค้ง ฉีกกิ่งไม้บางๆเป็นชิ้นๆ ไขว้ชิ้น2ชิ้นเล็กๆเข้าด้วยกัน พวกเราจะต้องการจี้รูปแมลงเต่าทองและผู้ ชิ้นส่วนทุกชิ้นกลายเป็นโมบายแสนสนุก ติดหญ้ามอสปลอมเข้ากับแท่งกั้นแนวนอน มันเป็นเปลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาก ติดตั้งเบาะทำจากนุ่นสีเขียว เติมหมอนหญ้ามันทั้งนุ่มอุ่นและเป็นธรรมชาติเลย ห้อยผ้าบนผนัง เชร็คโชว์เปลใหม่ให้ลูกน้อย ฉันหวังว่าพวกเขาจะทำเตียงไซส์ฉันบ้าง โอเค นอนให้สบายนะ นุ่นทั้งนุ่มหญ้ามอสก็เปียก หมอนหญ้าเพิ่งเล็มมาใหม่ๆเลย ดู room service นี่สิ ดวงดาวน้อยกระพริบวิบวาว ดูเหมือนพวกเขาจะหลับแล้ว ฉันไปดีกว่า ในที่สุดยักษ์น้อยก็ยอมสงบเงียบให้พ่อแม่พวกเขา แต่ไม่นานหรอกนะ แง่ ทำไมถึงชอบส่งเสียงจังเนี่ย พวกเธอเกือบทำให้ทั้งอาณาจักรตื่นแล้วนะ จะป้อนให้เดี๋ยวนี้แหละ มาทำขวดนมให้พวกเขากัน ทากาวร้อนลงบนพื้นผิวแก้ว และปิดด้านล่าง ทีนี้ก็ได้เวลาผสมดินปั้นแล้ว คลุมหลอดแต่ละหลอดด้วยดินปั้น และทำให้มันเป็นแบบนี้ อุ๊บ ดูเหมือนพวกเราต้องเล็มก้านแล้ว ปีนี้เราเก็บเกี่ยวพืชผลได้ดีจริงๆ เขียนสูตรอาหารสำหรับยักษ์น้อยลงไป ดวงตาลูกหนึ่ง สาหร่ายทะเล1ชิ้น และนมนกฮูก ปิดคอขวดด้วยกาวร้อน พลิกมัน และทำเป็นจุกนม ไฮไลท์ฟักทอง มาทำเก้าอี้ทานข้าวเด็กจากกิ่งไม้ และผ้าบางชิ้น เล็มกิ่งไม้ เอาอันใหญ่ๆมา4อัน และอันเล็กๆอีกเยอะๆ รวมชิ้นส่วนเข้าด้วยกันทำเป็นขาโต๊ะ ทำด้านบนให้ดูเหมือนเก้าอี้ พวกเราทำเก้าอี้ได้3ตัว มีพื้นที่พอสำหรับทุกคนแล้ว เติมเปลยวน ติดหน้าโต๊ะทำจากแผ่นไม้แบบนี้ ระบายทับด้วยสีอะคริลิกเฉดสีเดียวกัน นั่งลงสิ ได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว ระหว่างที่ฟิโอน่ากำลังอุ้มลูกอยู่นั้น มนุษย์ขนมปังขิงก็นั่งลงพอดี หวา ฉันพร้อมทานอาหารกลางวันแล้ว หนมขิง อย่าทำให้ฟิโอน่าวอกแวกสิ เธอต้องดูแลลูกน้อย3คนเลยนะ ทุกคนอยากจะทานของพวกเขากันทั้งนั้น แต่พวกเขาต้องการมันมากกว่า เด็กน้อยทุกคนได้รับการป้อนแล้ว และมีความสุขดี ฟิโอน่าและเชร็คเหนื่อยนิดหน่อย แต่พวกเรากำลังทานมื้อเย็นแสนโรแมนติกข้างหนองน้ำกันล่ะ จะพาฉันไปด้วยไหม บ้านของเราคือที่ที่มีของกินอยู่ มาแปลงร่างม้าของเล่นหักๆตัวนี้เป็นลากันเถอะ ทำหน้าลาจากดินเบา ทำปากเปิดและจมูกรั้น ติดขนสั้นๆ เติมหูสีดำคู่หนึ่ง เติมฟันขาว เติมส่วนขาวของตา อย่าลืมหางล่ะ ไฮไลท์ผิวด้วยแปรงแห้งๆ เชร็คออกมาสิ นี่เพื่อนของนายเอง ดองกี้น่ะ นายทำโคลนเลอะไปหมดเลย ฉันข้ามไปไม่ได้เลย แต่เล่นกับฟองแล้วมันสนุกจังเลยแฮะ ไม่มีใครอยู่บ้าน โอเค ฉันจะอยู่ที่นี่แหละ โอ้ว้าว ฉันมีแขกมาด้วย เซอร์ไพรส์จังเลย ฉันเกือบจะจมในหนองบึงของนายแล้วนะ นายก็ไม่น่าเดินไปเดินมาเวลาคนเขาไม่อยู่บ้านเลยนะ ฉันต้องมาช่วยขนนายอีกแล้วเนี่ย คุณไม่มีวันเบื่อแน่กับครอบครัวแบบนี้ กดไลค์วิดีโอของเรา กดติดตามลาลิลู และกดกระดิ่ง คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา